หมู่1หมู่2ตรง วิทยาวุฒิ หมู่1จำนวน7คนหมู่2จำนวน7คน รายงานตัวครับ เรียบอาวุธ ตามระเบียบพัก
สวัสดีครับนี่คือจุดรายงานตัวที่2ทุกคนสบายดีนะครับ ลำดับต่อไปให้ลูกเสือและเนตรนารีเดินไปตามเส้นทาง เดินทางไปเรื่อยๆจะพบกับทางแยกบริเวณนั้นจะพบกับจุดตรวจที่3เดินทางโดยสวัสดิภาพครับ
1หมู่2ตรง ขวาหัน ถอดอาวุธ หน้าเดิน